สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ จะมาพูดให้ฟังนะครับว่า มีต้นยางเนี่ยเหมือนมีตู้ เอ ที เอ็ม จริงไหมนะครับ มีหลายๆคนเคยพูดนะครับว่า มีต้นยางนะครับ เหมือนมีตู้ เอ ที เอ็ม จริงไหมนะครับ สำหรับผมนะครับ จากที่ทำงานกรีดยางมาประมาณสองปีนะครับ ก็จะใช้ประสบการณ์นะครับที่ทำมาสองปีนะครับ บอกเล่าแล้วก็ ถ่ายทอดออกมานะครับว่ามันจริงไหมนะครับว่าการมีต้นยาง มันเหมือนมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ที่บ้านนะครับ ซึ่งแนวคิดนี้นะครับ ผมก็ได้ยินมานานแล้วนะครับ สมัยก่อนที่ผมทำงานประจำอยู่นะครับ ก็เคยได้ยินนะครับ บอกว่าการที่เรามีต้นยางนะครับ เปรียบเสมือนเรามีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ที่บ้านนะครับ ซึ่งจะกดเงินมาใช้ก็เมื่อไหร่ก็สามารถทำได้นะครับ เพียงแค่มีสวนยางนะครับ จากที่สัมผัสมาจริงๆนะครับ ผมก็ คำนวณดูนะครับ สมมุติว่าราคายาง สามสิบ บาทต่อกิโลนะครับ สมมุติว่าถ้วยหนึ่งนี้นะครับ อันนี้ถ้วยหนึ่งถ้าเต็มถ้วยก็อยู่ประมาณโลครึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณ เอ่อ เกือบสี่สิบ บาท ประมาณสี่สิบ บาทนะครับ แต่ผมจะตีประมาณอย่างนี้นะครับ ทุกวันที่เราเข้ามากรีดยางแต่ละวันแต่ละมีดนะครับ มีดหนึ่งก็คือเรากรีด หนึ่งรอยนะครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกการกรีดยางหนึ่งมีดนะครับ ผมดูแล้วว่าน้ำยางที่มันหยดมานะครับ ลงมาในแต่ละถ้วยนะครับ ผมประมาณดูว่าถ้ามันหยดลงมาเนี่ยผมว่ามันได้นะครับ ทุกวันที่เรามากรีดลงถ้วยนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยผมว่ามันประเมินราคาได้ประมาณถ้วยละหนึ่งบาทได้อยู่นะครับ ทีนี้ ถ้าใครมีต้นยางสักสิบไร่นะครับ ไร่หนึ่งปลูกสัก คิดคำนวณตัวเลขกลมๆนะครับ สิบไร่ประมาณแปดร้อยต้นนะครับ ทุกวันที่เรามากรีดยางนะครับ วันละแปดร้อยต้นนะครับ เท่ากับเรามีรายได้ วันละแปดร้อยบาทนะครับ ก็ อันนี้เป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ากรีดยาง ได้วันละแปดร้อยบาท เราเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อว่า บางต้นหยดมากหยดน้อยเราคิดสักครึ่งหนึ่งนะครับ เท่ากับว่าเรากรีดได้วันละ อ่าผมตีว่าได้สักวันละสี่ร้อยละกันจากที่มีแปดร้อยต้นนะครับ เผื่อว่าบางต้นมันหยดไม่เยอะนะครับ ก็ตีซะว่าได้สักสี่ร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น หลักการที่เคยได้ยินกันมาบอกว่า มีตู้ เอ ที เอ็ม ก็เหมือนอ่าไม่ใช่นะครับ มีต้นยางก็เหมือนมีตู้ เอ ที เอ็ม นะผมคิดว่าหลักการนี้ฟังดูแล้วก็น่าจะเป็นจริงนะครับ เพราะว่าทุกๆวันที่เราลงมาทำการกรีดยางเข้าสวนยางนะครับ เราได้เงินทุกวันนะครับ ถึง ว่าเราจะยังไม่ได้เก็บไปขายนะครับ แต่ว่าทุกๆวันที่เรากรีดน้ำยางไหลลงถ้วยนะครับ เราก็จะได้ตังค์แล้วนะครับ ตีว่าแปดร้อยต้นเนี่ยหนึ่งถ้วยก็ได้ห้าสิบสตางค์นะครับสองถ้วยก็ได้หนึ่งบาท แปดร้อยต้นก็จะตีประมาณสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อวันนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราไปรับจ้าง เป็นรายเดือนนะครับ ฝ่าที่เราจะได้ตังค์ก็ สามสิบวันนะครับ ฝ่าจะได้เงินนะครับ อย่างถ้าไปรับจ้างรายวันก็ ต้องทำงานทั้งวันเลยนะครับแปดชั่วโมงนะครับ ฝ่าจะได้วันละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ รับจ้างตากแดดใช้แรงทั่วๆไปนะครับ แต่สำหรับการกรีดยางนะครับ เราไม่ได้ทำงานทั้งวันนะครับ อย่างถ้าเป็นที่สักสิบไร่ก็ถ้า กรีดเนี่ยก็ใช้เวลาสัก สี่ห้า ชั่วโมงต่อวันเองนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับสำหรับการทำงาน ยิ่งเป็นสวนตัวเองก็ ยิ่งกำหนดเวลาที่เราสะดวกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความ ความคิดในเรื่องที่ว่ามีต้นยางเหมือนมีตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจริงเลยนะครับ จากที่สัมผัสมาประมาณสองปีนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นคำพูดที่กล่าวมาเพื่อเป็นแฟชั่นหรือว่าเป็นกระแสนิยมนะครับ เพราะว่าจากที่ สัมผัสมาจริงๆเนี่ย ถ้าใครไม่เคยมากรีดยางก็อาจจะฟังผ่านๆนะครับ หรือว่าฟังแล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรนะครับ แต่พอผมมานั่งคิดนะครับ บางทีได้ยินคำนี้มาอีกครั้งพอเรามาทำงานสวนยางจริงๆ แล้วก็เออ มันจริงอย่างที่เขาว่านะครับ มีต้นยางก็เหมือนมีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาถ่ายในสวนยางนะครับ มาพูดถึง ที่พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับ เรื่องว่ามีต้นยางเหมือนมีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ก็อันนี้ผมก็มากรีดไว้ สองมีดได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ถ้วยนี้เป็นถ้วย หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ถ้าเต็มถ้วยก็ได้น้ำหนักประมาณกิโลครึ่งนะครับ ก็ทำงานมา สองกรีดมาสองมีดก็สองวันนะครับ ผมก็ได้แล้วนะครับเนี่ย สองมีดก็หนึ่งบาทแล้วนะครับ ถ้วยนี้นะครับ ก็หลายๆสวนตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ มีไม่กี่สวนนะครับ ที่เปิดนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ย มันโดนฝนมาหกครั้งแล้วนะครับ ก็เลย เปิดกรีดไปเลยนะครับ เพราะว่าฝ่ามันจะไหลดีมันก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับ ก็เลยเปิดกระตุ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เท่าที่ดูก็มันดีกว่าปีที่แล้วค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วปีที่แล้วเวลาระยะเวลาประมาณเนี่ย ผมกรีด ปีที่แล้วผมน่าจะเปิดประมาณเดือนเมษายนนะครับ สองมีดผมยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับ ปีนี้เปิดเดือนประมาณมีนาวันที่สิบมีนาเนี่ยสองมีดแล้ว ก็ยางถือว่าไหลค่อนข้างจะดีนะครับ เนื่องจากว่าต้นยางมันได้รับน้ำฝนนะครับ ทำให้ใบยางเนี่ยโป่งค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ใบหนาเร็วแล้วก็เขียวเข้มค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ก็ วันนี้ก็เลยได้เดินเข้ามาถ่ายให้เพื่อนๆดู ตู้ เอ ที เอ็ม ในสวนด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ผลิตเงินให้ผมนี่ถ้วยนี้หนึ่งบาทแล้วนะครับ สำหรับสวนนี้ที่กรีดก็มีประมาณ ประมาณพันต้นได้นะครับ ในแต่ละวันนะครับ ก็วันนี้ก็กรีดตั้งแต่ตอน ตีหนึ่งครึ่งนะครับ ประมาณพันต้นนะครับกรีดหมดเลยนะครับ ก็ตีไปถ้าสองถ้วยหนึ่งบาทก็วันนี้ผมก็เก็บเงินจากมากดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไปแล้วนะครับหนึ่ง อ่าห้าร้อยบาทนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการทำงานที่ไม่เหนื่อยมากนะครับทำไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็มาถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ ความรู้แล้วก็ แนวคิดนะครับ เกี่ยวกับสวนยางพารานะครับ สำหรับใครที่ลังเล หรือว่าใครที่ยังเข้ามาสัมผัสใหม่ๆก็ หวังว่าจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปนะครับ แล้วก็ หวังว่าจะไปสร้างแรงบันดาลใจให้ ใครที่กำลังทำงานหรือว่ามีเงิน มีที่แต่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ สวนยางก็เป็นแนวคิดเป็นการลงทุนที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บกินในระยะยาวได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ